อายุ ห้าสิบสอง ยังไร้สามีคู่เคียง ภาพล่าสุดดา ชฎาพรห่างวงการแย้มหัวใจหนุ่มนักธุรกิจตามจีบ เปิดภาพล่าสุดดา ชฎาพร อดีตนางเอกดังถึงวันนี้ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิม เชื่อว่าแฟนละครยุค เก้าสิบ หากเอ่ยชื่อของนางเอกดัง ชฎาพร รัตนากร ไม่มีใครไม่รู้จักเธออย่างแน่นอน แม้ตอนนี้จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าหรือเห็นผลงานของเธออีกเลย แต่ก็ยังมีแฟนๆหลายคนยังรักและคิดถึงดา ชฎาพรเสมอ ก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อน มีรายงานว่า ดา ชฎาพรหันมาชิมลางการเป็นผู้จัดละครเริ่มด้วย และเมื่อปี สองห้าหกสอง เธอได้หยิบละครเรื่องศีรษะมารละครที่สร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง ถูกนำมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง จากนั้นเธอก็ได้เงียบหายไป ปัจจุบัน ดา ชฎาพรอายุกว่า ห้าสิบสอง ปีแล้ว แต่ภาพล่าสุดของเธอยังสวยสะพรั่งไม่เปลี่ยนแปลง เรียกได้ว่ากาลเวลาไม่อาจทำร้ายผิวพรรณของอดีตนางเอกคนนี้ไปได้เลยจริง อีกทั้งดา ชฎาพรเผยเหตุหายหน้าจากวงการสมัยนั้น หาตังค์ได้เยอะแยะได้ใช้ตังค์ได้ออกจากบ้านบ้างไหม ดาไม่ได้ใช้ตังค์เลย เพราะว่าอยู่แต่ในกอง กินข้าวกอง เก็บอย่างเดียว ที่เราออกจากวงการ เป็นเพราะเราทำงานตรงนี้จนเบื่อ ดา พี่ยังไม่ได้ออกนะ พี่ยังไม่ได้คิดว่าพี่ออก หลายคนสงสัยที่ไม่รับงาน เพราะว่าสบายแล้วหรือเปล่า มีคนดูแลหรือยัง แต่เห็นว่าแต่ละคนตำแหน่งระดับไม่ธรรมดาเลย ดา ก็มีหมด แต่เราอาจจะไม่ได้เวลคัมเท่าไหร่ มาทั้งแบบไม่รู้ว่าเราเป็นนักแสดงก็มี ก็คือต่างชาติก็พูดไทยได้ เจอกันที่คอนเสิร์ตพี่เบิร์ด ส่งข้อความมาขับรถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ เขาคงไม่รู้ว่าเราคือใคร ก็จะมีทุกรูปแบบ มันมีบางคนถามพี่ว่าไม่เอาเขาจริงๆหรอ อันนี้ตอนนี้เป็นนักการเมือง พี่บอกพี่ไม่เอา เราก็เช็คหลายหูเลย พอเช็คไปเช็คมาถอยดีกว่า พี่ไม่ได้ต้องการเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ ถ้าเอามาแล้วไม่มีความสุข พี่ไม่เอา มีอีกกระแสหนึ่ง พอยุคสมัยเปลี่ยนไป บทที่ได้รับไม่ใช่นางเอก เป็นบทนางรอง พี่ดาก็เลยไม่อยากเล่นแล้วหรือเปล่า ดาอย่าพูดว่านางรองเลย ถ้าวัยพี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไปเล่นตามเลเวลของวัย ความถูกต้องมันถูกต้องอยู่แล้ว ใครจะมาอยู่ตำแหน่งเป็นนางเอก ดังนั้น พี่ไม่ได้เลือกว่ามันคือบทอะไร ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ